คุณเคยสังเกตไหมว่าบางคนไม่ได้หน้าตาดีระดับที่จะเป็นดารงดารา ไม่ได้แต่งตัวหรูหรา ไม่ได้พูดเก่งแบบนักพูดระดับโลก แต่เขากลับมีบางอย่างที่ทำให้ใครต่อใครอยากอยู่ใกล้ๆ อยากพูดคุยด้วย อยากเรียนรู้ อยากรู้จักเขา และที่สำคัญคือ รู้ตัวอีกที คุณเองก็หลงรักเขาไปแล้วค่ะ เสน่ห์แบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจากภายนอกเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือลักษณะบางอย่างที่แผ่ออกมาจากภายในอย่างเป็นธรรมชาติ และข่าวดีก็คือ เสน่ห์เหล่านี้มันเป็นเสน่ห์ที่สร้างได้ค่ะ วันนี้ครูเก๋จะพาคุณมาพูดคุยกันอย่างลึกซึ้ง ถึงวิธีการสร้างเสน่ห์ให้คุณเป็นตัวของตัวเองแบบเป็นธรรมชาติ แต่ทำให้ใครๆก็หลงรักคุณ ไม่ใช่เพียงแค่การวางตัว แต่เป็นการปรับพลังงานภายใน การสื่อสาร ความคิดและพฤติกรรมค่ะ ที่จะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนที่ใครๆ ก็อยากเข้าใกล้ อยากอยู่ด้วย อยากรู้จักนั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่ง คุณจะต้องใช้พลังของความเยือกเย็นสงบและมั่นใจ เสน่ห์ที่ทรงพลังคือความสงบค่ะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเอาชนะ แต่มีพลังนิ่งที่ทำให้ใครต่อใครอยากเข้าใกล้ คนที่มักจะมีเสน่ห์จะเป็นคนไม่วู่วาม ไม่โวยวาย ควบคุมอารมณ์ได้ ไม่เปลี่ยนอารมณ์บ่อย แต่เขาจะมีความมั่นใจในตัวเอง โดยที่ไม่ต้องแสดงออกจนเกินพอดีค่ะ ข้อที่สอง เป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อยของคนอื่น ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเสมอไปที่ทำให้คนรักกัน บางครั้งแค่คุณจดจำได้ว่าเขาชอบกาแฟแบบไหน หรือว่าอาจจะถามถึงสารทุกข์สุขดิบของเขาอย่างจริงใจ ถามถึงคนในครอบครัวของเขา ถามถึงกีฬาที่เขาชอบ การใส่ใจในเรื่องเล็กน้อยทำให้คนรู้สึกว่าเขาเป็นคนมีคุณค่าในสายตาคุณค่ะ